งั้นก็ได้ แต่จันหมิงเป็นมือใหม่ จากนี้ในทางธุรกิจต้องการคำชี้แนะจากเธอและเพียนเฉินอีกมาก ยังไงพวกเธอก็ควรมีความสัมพันธ์อะไรกันบ้าง วางใจเถอะค่ะ คุณนายจัน ฉันทำแน่ค่ะ ห้องโถง เธอหมายความว่ายังไง คุณอยากจะทะเลาะกันที่นี่หรือไง ผมไปเข้าห้องน้ำนะครับ เธอก็เกินไปแล้วนะ ฉันกับเธอหย่ากันแล้ว เธอยังเอาลูกของพี่สาวมาทำอย่างนี้ และเปลี่ยนชื่อให้เขาใหม่อีก เธอไม่รู้สึกว่าตัวเองหน้าด้านและยังไงบ้างหรอ ฉันน่าจะรู้ว่าเราหย่ากันแล้ว หย่ากันแต่ก็ไม่ได้แยกกันอยู่ ตระกูลจันน่ะก็เป็นของเราทั้งคู่ ฉันไม่สนใจในส่วนของนาย แต่ฉันต้องการทายาทสืบทอดที่ทำให้ฉันพอใจให้ได้ เธอจะใช้กระบวนการหย่ามาแบ่งทรัพย์สมบัติฉันไปครึ่งนึง ตอนนี้ฉันยังหน้าด้านและยังอาย เอาคนอื่นมาสืบทอดกิจการ ฉันไม่อยากให้เธอทำแผนชั่วให้สำเร็จหรอก ใครใช้ให้นายรู้สึกผิดกับฉันล่ะ คุณอยากจะเก็บสมบัติตระกูลจันให้ลูกสาวคุณสินะ ฉันไม่ยอมหรอก เดี๋ยวก่อนครับ คุณคือสวินเซินใช่ไหม ฉันซูชิค่ะ อย่าปฏิเสธเลย ผมเคยเห็นรูปของคุณมาก่อนนะ เธอจำผิดคนแล้วล่ะ อย่าปฏิเสธเลย ผมมาเพื่อบอกคุณว่า ผมจะรับช่วงกิจการของตระกูลจัน และก็ ผมจะแต่งงานกับคุณ เขาเป็นภรรยาฉัน ถ้าไม่อยากตายก็ไปให้พ้น อย่าทำให้เขากลัวสิ <laughs> นายไม่ใช่สเปคของฉัน แล้วคุณน่ะชอบแบบเขาเหรอ ใช่ ฉันชอบคนที่เป็นผู้ใหญ่และมีเสน่ห์น่ะ ให้เวลาผมน้อย ผมจะได้กลายเป็นแบบเขาให้ได้ ถึงตอนนั้นน่ะคุณจะต้องแต่งกับผม แต่ถึงตอนนั้นฉันก็แก่แล้ว ไม่ชอบผู้ชายที่เด็กกว่าฉัน อย่างนั้นหรอกนะ กลับไปเถอะในงานเลี้ยง ยังมีดาราสาวๆสวยๆที่ดีกว่าคุณป้าอย่างฉัน อีกเยอะแยะเลยนะ ถ้าฉลาดพอก็ไปไกลๆซะ นายสิต้องไป แม้แต่ภรรยาตัวเองอ่ะก็ยังมาปกป้องไม่ได้ และยังมาทำตัวหยิ่งอย่างนี้อีกได้ยังไง รีบเฉิน ฉันหิวแล้ว ไม่นึกเลยว่าจะมีคนมาจีบฉันอีกนะ ผู้หญิงลูกสอง อายุยี่สิบห้า ก็ยังเป็นที่ต้องการอยู่เหรอเนี่ย อืม โมโหได้ไง ใช่ เธอไม่รู้หรอว่ามีผู้ชายที่ดูสนใจมายุ่งกับเธอ ก็ทำให้ฉันโมโหทั้งนั้นเสินเสินฉันก็มีวันที่ทุกข์เป็นร้อนใจนะ เธอมีความสุขมากใช่ไหม ฉันแก่แล้วนะ ขอเพียงใช้ชีวิตที่สงบสุขกับเธอทุกวัน ได้อยู่กับลูกๆ ฉันก็รู้สึกพอใจมากแล้ว ชีวิตของเรามีอุปสรรคมากมาย ใช่ว่าจะง่ายอย่างนั้นหรอกนะ แต่งงานกับฉันอีกครั้งเถอะนะ ฉันทำไม่ได้ เพราะว่าพ่อของฉันเป็นฆาตกรที่ฆ่าครอบครัวนายทุกคน ฉันไม่สน ฉันมีแค่เธอ คนที่ตายอ่ะก็ตายไปแล้ว ฉันจะไปแก้แค้นให้พวกเขาอ่ะแล้วยังไง ฉันก็ต้องทุกข์ทรมานอยู่เหมือนเดิม ฉันจะถูกนายทับแบนแล้วนะ เฮ้ย จินซื่อเยียนายมาได้ยังไง ฉันหนีมานอนกับเธอ เธอก็รู้ว่าฉันน่ะไม่ชอบนอนโรงแรม ในคฤหาสน์มีห้องนอนพอดี นายเข้าไปสิ จะปล่อยให้เสินชื่อเยียดอยู่กับซูชิตามลำพังไม่ได้ ห้องนี้ว่างอยู่ นายอยู่นี่ละกัน แล้วเธอนอนห้องไหน ห้องนั้น งั้นฉันน่าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะ ทำไมยังไม่กลับไปอีก ฉันปวดท้อง ฉันไปส่งอ่ะ รีวินเฉิน นายจะทำอะไร อย่า ฉินเซ่อเยียยังอยู่นะ นายจะทำเรื่องอย่างนั้นนะต่อหน้าสามีฉันไม่ได้นะ ทำไม่ได้หรอ ถ้าเขาเอาเรื่องนอกใจเป็นหลักฐาน ฟ้องหย่าเธอ ฉันก็ช่วยให้เธอหย่าได้นะ รีวินเฉิน นายนี่จริงๆเลย ซูชิ ทุกคนหิวแล้ว ซีซี ซาซีจริงๆเลย ฉันไม่ได้ขัดจังหวะอะไรพวกเธอใช่ไหม ไปเล่นที่อื่นเลย เออฉันหิวแล้วอ่ะ มีอะไรให้กินไหม ในบ้านมีแค่บะหมี่น่ะ ไม่อยากกินน่ะ ฉันจะสั่งอาหารมา กินด้วยกันนะ พิซซ่า เมื่อกี้นายมันจงใจชัดๆ จริงจังไหมเนี่ย ฉันต่างหากสามีเธอ เธอมาดูแลผู้ชายคนอื่นต่อหน้าฉันแย่จริงๆเลย เมื่อกี้เธอกอกตา ฉันเห็นนะ เขาไม่ชอบกินของอย่างนี้นะ งั้นก็จบละ ลูกสาวเราชอบกินมากที่สุดเลยนะ แต่พ่อเลี้ยงไม่ชอบพิซซ่า ลูกสาวที่รักของฉัน นี่น่าสงสารจริงๆ อย่างเงี้ยคงยกสิทธิ์ในการเลี้ยงดูให้เธอไม่ได้แล้วล่ะ ก็ได้ พวกเขาชอบกินอะไร ฉันก็จะกิน เด็กจะกินอะไรตามใจไม่ได้นะ พิซซ่าแคลอรี่สูงมาก จะทำให้อ้วนได้ง่าย ให้พวกเขากินอาหารปกติธรรมดาบ่อยๆก็ดีแล้ว ถ้านายมาเป็นพ่อคนจริงๆ ก็สปอยลูกมากแน่ๆเลย ถ้าลูกของเรายังมีชีวิตอยู่แล้วก็ ลูกชายกับลูกสาวของเธอชื่ออะไร อายุเท่าไหร่ ลูกชายชื่อ จันเฉิน ลูกสาวชื่อเสี่ยวยิง พวกเขาเป็นฝาแฝดกัน ชายหนึ่งหญิงหนึ่ง ดีจริงๆเลย สิ่งเดียวที่ไม่ดีก็แค่เขาไม่ดีกับซูชิ จะว่าไปจันเฉิงอ่ะสุขภาพเป็นยังไงบ้างล่ะล่ะ เขาสบายดี ช่วงนี้ออกกำลังกายอยู่ตลอด และมาระวังเรื่องอาหารแล้วด้วย ก็เลยไม่ได้มีปัญหาร้ายแรงอะไรมาก แต่ตอนที่จันเฉิงเกิด สุขภาพฉันไม่ค่อยดี สุขภาพเขาอะเลยไม่ค่อยดีด้วยแต่สุขภาพของเสี่ยวหญิงอะไม่ได้มีปัญหาอะไร เป็นเด็กที่ชอบกิน เป็นจอมตะกละตัวน้อยเลยล่ะ นายเห็นรูปนี้แล้ว เขาอ้วนกว่าตอนนี้เยอะเลย พวกเขาต้องรบกวนคุณป้ารี่ รี่ให้ทำอาหารอร่อยๆให้กินทุกวันแน่เลย จันเฉิงอะชอบอะไรหรอ ลูกของฉันน่ะชอบพวกเครื่องบินกับระเบิด นายให้เขาได้หรอ อย่างนี้นี่เอง ที่จริงอ่ะเขาชอบของที่เป็นเครื่องกลมากเลย แล้วก็ชอบเครื่องบินด้วย แต่เขามีนิสัยเงียบๆมักจะอยู่คนเดียว